Journey with Euro Cake Unseen Bangkok สนับสนุนโดย ยูโร่เค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับ Journey with Euro Cake กับโอ๊ตปิยชัยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมยังคงอยู่ที่ฟาร์มลุงอ้วนจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งอย่างที่เกริ่นเอาไว้ที่นี่เขามีกิจกรรมเด็ดๆให้ทำอีกเพียบว่าแต่กิจกรรมในวันนี้ลุงอ้วนบอกกับเราว่าโอ๊ตนั้นอาจจะต้องมีเลอะและอาจจะต้องเปียกไปทั้งตัวจะเป็นอย่างไรบ้างตามผมไปที่ฟาร์มลุงอ้วนกันได้เลยครับ เรายังอยู่ที่ฟาร์มลุงอ้วนนะครับแล้วก็ยังอยู่กับลุงอ้วนเหมือนเดิมนะฮะสวัสดีลุงอ้วนอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเพิ่มดีกรีความตื่นเต้นหน่อยได้ไหมฮะ
ครับผมสวัสดีครับ ไปเล่น zipline ดูไหม
zipline
ใช่ลองเล่น zipline และอีกอย่างก็เดี๋ยว
สุดท้ายคืออะไรฮะ
วิ่งเหนือน้ำดีกว่า
วิ่งเหนือน้ำเหรอฮะ
ใช่เดี๋ยววิ่งไปเลยวิ่งผ่าน
ก่อนที่เราจะไปเร้าใจกันให้ลุงอ้วนฝากร้านนิดนึงฟาร์มลุงอ้วนเปิดปิดอย่างไรบ้างครับ
ครับผม เปิดเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับวันละ2รอบ
ครับผม ครับ
ผู้ปกครองสามารถโทรมาจองในเพจได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่รับ walk in
อ๋อไม่รับ walk in ด้วยฮะ
ใช่ต้องจองก่อนเพราะว่าเราจะจำกัดจำนวนเด็กนิดหนึ่งนะครับไม่ให้เยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสทำกิจกรรมกันครบทุกคน
ใช่ ใช่ทุกคนได้ทำหมด
ครับ
ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
ว้าวครบวงจรครบทุกๆความต้องการของคนในครอบครัวนะฮะโอเคขอบคุณลุงอ้วนณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะคร
ครับผมครับขอบคุณมากคัรับสวัสดีครับ
บ ไปผมไปลุยกันเลยฮะ ตอนนี้ครับมาอยู่ที่นี่ zipline โอ้โหเอาละฮะเป็นการขึ้นไปแล้วแบบกระโดดจากที่สูงลงไปคนที่กลัวความสูงอย่างผมยังสามารถมาเล่นได้คุณคิดดูแล้วกันว่ามัน basic ขนาดไหนนี่ฟาร์มลุงอ้วนนี่คือน่ากลัวสุดแล้วใช่ไหมมาไปถ้าพร้อมแล้วลองดูฮะ ก่อนเราจะเล่นกิจกรรมอะไรที่ฟาร์มลุงอ้วนเขามี safety แบบนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือชูชีพวิธีการใช้งานก็คือโยนมันลงไปก่อนนะฮะ น้องจะไม่ห้ามพี่หน่อยเหรอพี่ตื่นเต้นอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ย เรียบร้อยแล้วลงสิครับผม ทำอะไรอ่ะ พร้อมมากเลยนะฮะตอนนี้ฮะก็ แม่ครับผมมาทำอะไรวะเนี่ย มาคุณผู้ชมครับ อ้ายยายโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยทำไมมันเอียงพี่มันเอียงโอ้ โอ้ อ้ายยายโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยทำไมมันเอียงพี่มันเอียงเล่นอีกรอบก็โอเคนะจริงๆโอ้ยมือสั่น ตอนนี้มาถึงฐานสุดท้ายกิจกรรมสุดท้ายที่ลุงอ้วนแนะนำมานั่นก็คือนี่เลยครับวิ่งบนน้ำคือคุณต้องวิ่งด้วยความเร็วพอสมควรมิฉะนั้นแล้วอ่ะมันจะจมแน่ๆผมเคยได้เหรียญทองวิ่งราวเยาวราช100 เมตรมาแล้วนะวันนี้เพื่อ Journey with Euro Cake 3 2 1 จริงๆผมต้องตกน้ำแล้วอะ โอ้ย โอ้ และนี่คือควันหลงทั้งหมดเลยนะครับของ Journey with Euro Cake ตลอดเดือนมกราคมของเราเดือนนี้นะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ย Journey with Euro Cake ยังคงความเข้มข้นเหมือนเดิมเราจะพาหนีกรุงไปที่ไหนกันบ้างอย่าลืมนะครับติดตามให้ดีกับ Journey with Euro Cake นะครับช่วงนี้ส่งต่อที่พี่เดือครับผม